เอาเลยครับ พุทธัตบูชาธรรมัตบูชาสังฆัตบูชา ก็เดินเจ้ากันนะจะขอทำความเคารพถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ตลอดคุณคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับผม เอาเลยนะครับ คืนนี้เจ้าคณะหนังผางคารมศิลป์ได้รับเกียรติ จากท่านคณะเจ้าภาพคือคุณแม่เพ่งและก็คุณพี่สาว และก็คุณพี่ชัยนะครับ ได้ติดต่อให้ผมมาทำการแสดงเกสรบน ในคืนนี้ เอาละครับก่อนอื่นเจ้าคณะ จะขอทำความเคารพไปถึงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น คือท่านผู้ใหญ่สมกิจจันสุขศรีนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลตะโนดดวน อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง บ้านป่าปราง และลืมเสียไม่ได้ก็คือนั่งบรมครูในบ้านนะครับคืออาจารย์จุเหลี่ยม เสียงทอง จึงเป็นบรมครูของหนังตะลุง จึงเป็นทานเป็นศิษย์ของอาจารย์เครวเชียงทองนะครับ และก็ที่คาดจะไม่ได้ก็คือนั่งบุญทองนองประเสริฐ จึงเป็นนั่งในบ้านนะครับ และคืนนี้ได้รับเกียรติจากชุดคณะของลูกครูอาจารย์ เลือดควาตะลุงสากลจากบ้านผังดาน ได้นำทีมคณะลูกครูของอาจารย์มา ให้กับกระผม เอาเลยครับหลังจากพิธีกรรมตัดสะเบยเสร็จไปแล้ว ก็ให้พ่อแม่พี่น้องหนังเป็นเพื่อนหนังสักเดียวนะครับนะ ถือว่าเป็นกองเทม ให้จุ่มจินตนิยาย กันสักประเดี๋ยวหนึ่ง ประเดี๋ยวนี้พี่น้องกับการแสดงหนังนี่มันผิดกับสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนพี่น้องกับเขาแสดงกันจนรุ่งสว่าง แต่ตอนนี้พี่น้องกับหน้าที่การงานหน้าที่ของพ่อแม่พี่น้อง ก็มีหน้าที่กันมากไปตัดยางกันมั่งแทงปาล์มกันมั่ง ไปทำงานบริษัทกันมั่ง กันนั่งแสดงเพียงเที่ยงคืนแหละครับไม่รบกวนเวลาของฐานมาร์ก อ๋อเลยครับผมเป็นนั่งนองไม้กับ ถือว่าเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องกันแล้วกัน นะครับ เปรียบเสมือนนั่งในบ้าน นั่งในบ้านบ้านนั่งในทินนะครับเพราะผมก็เป็นนั่งของอำเภอควนขนุน ถึงโยบานควนพรี เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ประสิทธิ์การุณศิลป์แห่งบ้านโคกว่านะครับ คืนนี้พี่น้องย้อนรอยถ้อยครับประชุมนิยายแบบโบราณ ชมหนังตะลุงแบบปันเท กันสัก คืนหนึ่ง จริงดีแล้วตันคณะเจ้าภาพก็ได้รับนั่งนองเดียวไว้เลยกันแล้วกับประจันกับนั่งกริ่งน้อย แต่ว่าผมคืนนี้ผมนาเปื่อนกับเพราะว่าผมได้เล่นก่อน ถ้าว่าผมไม่แกล้งกับนั่งเดียวผมมาดูแกล้งกับ แต่ถ้าแกล้งวิ่งกันผมรู้กับ เรานั่งเดียวตามไม่อิน อะไรครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับยับมาหนังไกลๆเวที ชมนั่งแบบโบราณสักประเดี๋ยวหนึ่ง คืนนี้จะให้ชื่อจินตนิยายว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จึงเป็นจินตนิยายโบราณของอาจารย์ประสิทธิ์คารมศิลป์จึงได้ประพันธ์เอาไว้ เอาละครับคุณงามความดีของนิยายเรื่องนี้ถ้ามีอยู่บางก็ขอมอบให้ดวงจิตวิญญาณของอาจารย์ประสิทธิ์คารมศิลป์จึงเป็นอาจารย์ของกระผม ถ้าเรื่องนี้มีความเลวทราม หรือว่ามีตรงไหนที่บกพร่องผมก็รับไว้เพียงผู้เดียวพี่น้องครับเอาละครับรับไปได้เงินหมื่นถือได้เงินแสนนาช่องแค้นในเงินล้านไอพี่น้องติดตามชมจินตนิยายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับ โอ โอเลวะโอ โอเลวะโออาโอเอ โอนายโยโก โอโย หวนละลึกกันนึกภาพยังซาบซึ้งนวลนางนึ่งยอดประตู น่าเธออยู่ในโน เออที่ทำให้ใจลงซะเหมือนองค์พระโลติงแม่ปอติงเมือง น่าปลอเรื่องรัก นักสิ่งอื่นหมื่นแสนตัวเด่นดาวในจะลาวแทนที เหมือนที่นัก เสมือนอย่างนางอีเน่าเฝ้าใจหนักเฝ้าพบรักบุษบา ดีลากัน ปีเหมือนปลาซีสู่ตนนี้จึงดนดาวติดตามเจ้านางโนรา แม่โมราควัน บุเรงนองลันกลองอยากรบกันก้าวรับควันกุสุมา โยดยาใจ เด็ดดอกรักนั่นนักทุกรักโซนมีอาวรณ์ผิดหวัง เด้เพียงสงสัย เจ้าอย่าเป็นเหมือนวันทองยิ่งซ่องใจมีเลดในเหมือนโมรา ที่เธอคิดฆ่าใจ อย่าเป็นนางกากีลอยยิ่งเออมีรักเลรักเสเปรกับใจสอง ไม่มีใครก็ปองไม้ ในใจนี้ปีรากรรมจะจำจนตายอย่าก็วอนไว้นุจนง ให้เจ้าครองแต่ความดี ให้น้องนุชได้สื่อสัตย์ให้เหมือนกับนุชสีดา มาราศี ให้เธอเอาเยี่ยงอย่างกับแม่นางมัดสีและให้เป็นสตรีตัวอย่าง โอ้และสร้างแต่เกียรติงาม โอ้ให้เป็นสตรีตัวอย่าง โอ้สร้างเกียรติงามนะโน ที่เด่นดีมาได้ก็หลายคนสั่ง ที่เราเด่นดังมาได้ก็หลายคนสอน เพราะจารีตประเพณีมีมาก่อนที่แน่นอนบรรพชนคนสอนมา สิบนิ้วน้อยคอยประดมจะก้มกราบ สีโรราบกราบลงตรงหน้าท่าน แม้นอย่างนี้จะดังฟังรำการโปรดประทานโทสาที่ปราณี เอาเลยครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับกับผมหนังผางคารมศิลป์ อากตุกะในยามวิกาลนักเล่านิทานในยามค่ำคืน ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องบ้านป่าปลาง คืนนี้เป็นนิมิตหมายอันดียิ่งเลยครับที่ชาวคณะ ได้มาทำการแสดงที่นี่ พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ นี่แหละครับศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคใต้ หนังตะลุงมโนราเพลงบอกลิเกป่ากาหลอ ล้วนแต่เป็นสมบัติของคนใต้กันทั้งนั้น เหตุไฉนล่ะครับที่คนใต้ไม่อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนี้ไว้ ให้คงอยู่กับภาคใต้คงอยู่กับแผ่นดินของเรา ผมอีกคนแหละครับในฐานะเยาวชนหนังตะลุง ยังอนุรักษ์ศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำใต้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ความภูมิใจของพวกเราก็คือหนังตะลุงมโนรานี่เลยครับ ได้ชูบ้านได้ชูเมือง ได้เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดและของภาคใต้ คนต่างบ้านต่างถิ่น มาเที่ยวภาคใต้ อันดับแรกผู้คนผู้นั้นจะนึกถึงหนังตะลุงและมโนรา การอนุรักษ์หนังตะลุงมโนราไม่ได้ยากหรอกครับ ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องต้องเล่นหนังตะลุงเป็นรำมโนราเป็น แค่มีหนังคณะใดคณะหนึ่ง หรือคณะของกับผม มาทำการแสดงใกล้ๆบ้านให้พี่น้องไปให้กำลังใจก็ถือว่าอนุรักษ์เลยล่ะครับ เอาเลยครับ จิตรกรใช้คารมผสมสี นักดนตรีใช้คารมผสมเสียง ผมผู้พากย์ใช้คารมผสมสำเนียงท่านทุกผู้อยู่เพียงคอยดูชม คืนนี้เราเจ้าคณะจะเสนอสนองจินตนิยายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันในเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเลยครับ กันนกาลีกัลยาณัง ปาปกาลีจะปาปะกัง คนเราทำดีมันย่อมได้ดีแหละครับ ทำชั่วมันก็ย่อมได้ชั่ว จินตนิยายเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี้ย เป็นจินตนิยายของหนังประสิทธิ์คารมศิลป์ แห่งอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงบ้านโคกวา ได้เป็นผู้ประพันธ์เอาไว้ เรื่องนี้ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแล้วล่ะครับที่ท่านได้แสดงเอาไว้ ได้ถ่ายทอดมาถึงกระผม ฉากแรกของจินตนิยาย จะพาท่านมาพบกับนครรัตนาประเทศ องค์กษัตริย์ไพรุศิลป์และพระนางเจ้าจินตนา ทั้งสองพระองค์ได้มีรัชทายาทสองพระองค์คือคว้าชายโสนนรินทร์และคว้าชายสินนารายณ์ ราชกุมาร แต่คว้าชายโสนนรินทร์สินนารายณ์ไม่ปรากฏต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องหรอกครับ เพราะฟ้าชายสอนให้ดินสินยายเหยียบย่างจนถึงอายุยี่สิบสองปี องค์พระเจ้าเจนุสินก็ได้ ให้ทั้งสองพระองค์ได้ไปศึกษาตำรับตำราพิชัยสงครามณตักกศิลานคร วันนี้ตอนเช้าเช้า องค์กษัตริย์ไพนุสินพระนางเจ้าจินตนาก็จะปรึกษาหารือกันในเรื่องอะไร ให้พี่น้องติดตามชมนะครับ เราชาวคณะจะขอเปิดฉากทำการแสดงนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับจากผมชาวคณะครับท่าน โอ้แล้วปลางพระเจ้าไปหนูติ แล้วโนปินุมา แล้วพระพระเจ้าไปหนูสิ้นปินุมา พอสุยอากาศคอยโคลงห้องสวรรค์ สองพระองค์ทรงเครื่องพุทธปันคุ้งกำนันมาให้หอมอยู่พร้อมเพรียง โอกแสนตองโอมาแล้วสำราญรื่นประโคมคืนเสสัง ดุดดังเสียง อำมาตย์ม่อมลอมท่องพระโรงเรียงพร้อมคู่เคียงสองพระองค์ ทรงกุมใจ พอลูกชายได้ปราศจากอาณาเขตจากนิเวศแก้วสู้ป่า พนายะ ตอนเจ้าเจ้าเต้าเธอนั่ง โอตีบัลลังก์ใจปลุกปลอบใหญ่ จินตนา ราชเท โอประกาเลลู ลานางเอ้ย เออนี่จินตนาที่รัก หลายวันแล้วนะพระนางที่พระนางหน้าเงาหน้างอเหมือนกับคนอมทุกข์ มันมีเรื่องอะไรหรือพระนางที่ทำให้เธอเศร้าใจอยู่ได้ทุกวัน
ก็กราบถวายบังคมด้วยเพคะทูลกระหม่อม หม่อมฉันบอกตรงๆว่า หม่อมฉันกลุ้มใจเรื่องลูกเพคะ
และจะไปกลุ้มใจเรื่องลูกทำไม ลูกของเราไปศึกษาตำรับตำราพิชัยสงครามณตักกศิลานคร
แต่พระองค์เพคะ คิดสิว่าสอนนรินทร์สินนารายณ์ลูกของเราทั้งสองคนเนี่ย ยังประสบการณ์น้อยงอนต่อโลก ในป่าดงหนาสิงสาราสัตว์มันเยอะ กลัวลูกจะเป็นอันตรายโธ่พระนาง
แม้แต่สุนัขข้างถนนถูกรถชนคนยังรู้ นี่รัฐทายาทสองคน มีอันตรายเลยไม่มีใครรู้บ้างเหรอฮะ
แต่หม่อมฉันก็กลุ้มใจอยู่ดีนะเพคะ
แล้วจะให้เราทำไง
พระองค์รับสั่งสิว่า พระสอนนรินทร์สินนารายณ์อยู่ที่ไหนให้กลับสู่ราชวังโดยด่วนพ่อแม่มีเรื่องจะถามหา ประกาศสิ
ก็ได้ เออนี่ธนามาตย์ กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ พระองค์จะมีพระกระแสรับสั่งอะไรเล่ารับสั่งด้วยเกล้าเดี๋ยวนี้พระเจ้าค่ะ เออนี่ธนามาตย์ ไอ้ธนามาตย์ไปประกาศและตีกองร้องป่าว่าคว้าชายสอนนรินทร์สินนารายณ์อยู่ที่ไหนกลับสู่ราชวังโดยด่วน พ่อแม่มีเรื่องจะถามหา พระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมจะทำตามพระกระแสรับสั่งเดี๋ยวนี้รับ เกล้ากระหม่อมกราบถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะไปเถอะพระเจ้าค่ะ โอ้กมาดโนมอภิวาทแล้วนะมาดโนม
โออำมาตย์นอมอภิวาทอำมาตย์นอมบังคมตะไว้กายปลอม บังคมตะไว้ ปนไปพันบันหน้าปนละบาย ตั้งร่องควายไฟพันจัดแจงกัน ช่องพระองค์เก้าพำนัก สู้ปรางแก้ว ปลอมมาเสียสีรวมเรียงพร้อมเคียงควัน จากที่หนึ่งลอยเอ็นพี่น้องเอ้เป็นสำคัญจะจ้าบันจากสอง ออกขึ้นมาสนองชน พอแล้วขึ้นมาสนองชนจะจ้าบันจากสอง ออกขึ้นมาสนองชน